สวัสดีเพื่อนๆนะคะชาว Facebook ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ เป็นในเรื่องของการรีวิวนะคะรีวิวแบบขายตรงๆเลยนะคะขายตรงๆอะไรคะนี่ค่ะ ห้าดามเห็นไหม OS มันเป็นสีเขียวมันก็เลยโดนกลืนโดย green screen นะคะมันคือ OS Fiber ค่ะ OS Fiber คืออะไร OS Fiber ก็คือแบบ Detox ค่ะทุกคน นี่นะคะขายตรงๆอะไรคะ นี่เข้าสเตจนะคะ ขายตรงๆไปเลยนะคะมาดูว่า อันนี้นะคะได้มาใหม่ เป็น Detox นะคะ1กล่องเนี่ยจะมีอยู่10ซองนะคะ1กล่องจะมีอยู่10ซองนะคะช่วยในเรื่องอะไรช่วยในเรื่องขับถ่ายนั่นเองนะคะใครที่ ขับถ่ายไม่สะดวกหรือ3วัน4วันขับถ่ายทีนี้คือแบบว่า น่าเห็นใจแล้วนะคุณต้องมีตัวช่วยแล้วนะคะคือถ้าไม่คุณไม่ทานผักเยอะแบบสุดๆอ่ะคุณต้องมีตัวช่วยช่วยยังไงช่วยให้มันขับถ่ายตั้งแต่ จากต้นอ่ะไปถึงปลายทางนะคะนี่คือทางที่ธรรมชาติที่สุดอันนี้ก็คือกินทางปากนะคะ โอเคเป็นแบบชงนะกินทางปากนะคะแล้ว พอเช้ามาเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับไปทำปฏิกิริยาดึงสิ่งต่างๆนะคะตั้งแต่ต้นนะคะต้นของลำไส้นะคะจนถึงปลายสุดนะคะดึง ครูดออกมา จนออกมาเป็นแบบขับถ่ายนะคะมันก็จะดึงอะไรออกมาด้วยพวกพังผืดต่างๆที่เกาะอยู่ตามลำไส้เนาะคือบางทีเราแบบว่าเป็นสิวหรือรู้สึกป่วยบ่อยๆอันนี้บางทีเราก็ต้องมาเช็คว่าในลำไส้ของเราอ่ะมันเขาเรียกแบบ มีอุจจาระหรือพังผืดอะไรต่างๆมันติดเกาะอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้แบบว่าดึงสิ่งต่างๆ นะคะที่คงค้างในลำไส้ที่เอาออกไม่หมดเอาออกมาให้เรา นะคะก็ต้องช่วยนะคะต้องช่วยกันนะคะตรงนี้ นี่เลย ธิดาก็จะลองเอาจริงก็ ตอนเทสสินค้าเนี่ยลองไป3ซองค่ะแต่ทีนี้ รู้สึกว่า เราก็อยากจะแบบ ขับถ่ายมันทุกวันเนาะ ดิฉันก็ นะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนี่นะชงในแบบ ดิฉันใส่น้ำเยอะไปนะเนี่ย <laughs> ตลกจริง ใส่น้ำเยอะไป ทำไมเราต้องบอกว่า คือเราถ้าเราทานอาหารทุกวันนะคะเราก็จำเป็นที่ต้องนี่ มันเป็นกรีนสกรีนแล้วมันก็เป็นสีเขียวจริงๆใส่น้ำเยอะไปนะ แต่ไม่เป็นไร ก็ทาน นะคะก็จะเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์อะบางทีแบบมันอาจจะแบบว่า ช่วยเรานะ มันจะช่วยทำให้แบบว่า ดึงทุกสิ่งทุกอย่างนะที่มันคงค้างนะในลำไส้แล้วน้ำหนักน่าจะลง ได้อีกสัก2 กิโลอะไรอย่างเงี้ย แล้วแถมจะช่วยดึงพวกคราบไขมันต่างๆนะที่ติดลำไส้อ่ะ นึกออกไหม ดื่ม รสชาติดีค่ะมีความแบบ มีแอปเปิ้ลอ่ะ รสชาติดีนะ ดีเลยดีทีเดียว มันทำให้แบบว่าการขับถ่ายของเรามันไม่ต้องแบบ ยิ่งคนบางคนที่ท้องผูกอะค่ะท้องผูกใช่ไหมมันแบบ มันใช้แรงในการที่แบบต้องเบ่งต้องอะไรอย่างเงี้ย มันเคยมีนะรู้สึกจะเป็นใครนะที่เหมือน เอลวิสหรือเปล่านะถ้าฟังประวัติที่เขาแบบมีการที่แบบ เนี่ยเบ่งหรืออะไรบางอย่างเนี่ย มันเส้นเลือดฝอยอาจจะแตกได้นะ น่ากลัวมากอะแค่เรื่องขี้ๆก็บอกว่า คนตายได้นะ คืออย่างที่ได้อย่างน้อยอะเดือนเว้นเดือนดีท็อกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อล้าง เหมือนล้างแบบสิ่งแบบ ตกค้างเนาะในร่างกายล้างออกมา ดีท็อกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมสังเกตสิ เป็นคนหน้าใส แบบไม่มีสิว เพราะเป็นคนแบบดีท็อกออกตลอด ดีท็อกทั้ง ในทางกายภาพแล้วก็แบบในเรื่องของจิตวิญญาณด้วยนะคะ ลืมเล่าไปว่าตอนนี้นะคะตั้งเพจ ขึ้นมาใหม่ชื่อ ธิดาทิพย์นะคะเป็นชื่อนามสกุลเลยนะคะก็จะพูดถึงในเรื่องของการเดินทางการ พัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการตื่นรู้ตระหนักรู้นะคะในการ ของจิตวิญญาณก็จะเน้นไปในทางนั้นเลยนะคะ ส่วน Facebook ส่วนตัวก็ขายของบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ธิดานำมาแบบทดลองนะ รสชาติดีมันมีความแบบแอปเปิลไง แอปเปิลและผักนะผักดูดิ เห็นไหมเนี่ย หลังจะต้องอันนี้ โอเคทุกคนไม่มีไรขายของจริงๆขายของจริงจังนะคะ ในเรื่องของการแบบดีท็อกอะ บอกเลยว่าใครที่แบบว่า ขับถ่ายไม่ถ้าแบบ ต้องเช็คตัวเองนิดนึงนะเราขับถ่ายทุกวันไหมเพราะอย่าลืมว่าเรากินอาหารทุกวันนะคะเราควรที่จะระบบร่างกายที่แบบ อยู่ในขั้นที่ดีอ่ะมันก็ควรจะออกทุกวันเพราะเรากินทุกวันมันก็ควรออกทุกวันนะ ไม่ใช่ว่าอาทิตย์นึงออกทีอย่างเงี้ยน่ากลัวแล้วนะคุณน่ากลัวมากๆ นะในเรื่องของแบบโรคมะเร็งอีกอย่างอื่นอีกใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดแบบ ยังไงอะ หรือบางทีแบบไขมันตกค้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะกลับเวลาเรากินอาหารดีๆนึกออกไหมถ้าเรามีพังผืดติดอยู่ตามลำไส้เนี่ยค่ะ มันก็จะไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าไปในร่างกายให้เราอย่างสมบูรณ์ได้ฉะนั้นเวลาเมื่อไหร่ที่เราจะ ใช้อาหารเสริมหรือ ทานผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามอ่ะควรจะบอกเลยนะแนะนำ ควรจะดีท็อกก่อนเอาของเก่าออกก่อน แล้วคุณก็ค่อยเสริมมันไปมันอาหารเสริมนั้นจะ ช่วยแล้วก็เขาเรียก ทรงพลังอ่ะเพิ่มให้มากขึ้น ไม่ใช่ว่าแบบ กินไปแล้วก็แบบเขาเรียกไงเอ้ยทำไมอาหารเสริมตัวนี้มันแบบ ไม่ได้ผลเลย คุณอย่าลืมว่าคุณกินอะไรมาแล้วแบบกี่ปีแล้วแล้วไม่เคยดีท็อกออกบ้าง นะคะอันเนี้ยก็คือแบบเราควรจะเอาออกก่อน นะเอาของเก่าออก คือควรจะแบบดีท็อกอย่างเดียวเลยอ่ะเดือนนึง บอกเลยเดือนนึงนะคะเพราะเคยแล้วเคยที่แบบจะทานอาหารเสริมแล้วไม่ดีท็อก รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ผลลัพธ์อ่ะมันได้ผลลัพธ์แต่มันจะน้อย คุณสมบัติของอาหารเสริมนั้นมันจะลดค่าลงไปเลยอ่ะ ลดคุณค่าลงไปเลยแต่ถ้าเราอ่ะดีท็อกก่อนที่จะไปแบบเริ่มที่จะทานอาหารเสริมดูแลอาหารเรื่องอาหารเสริมอะไรเงี้ยหรือแบบบางคนแบบต้องทานพวกแบบบำรุงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นตัวที่แบบเอาของเก่าออกแล้วพอ เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเหมือนแบบ ลำไส้เราสะอาดการดูดซึมมันก็ดีขึ้น คุณค่าในสารอาหารที่เป็นอาหารเสริมที่เราจะเสริมเข้าไปอ่ะมันก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะคะมันก็จะได้ผลลัพธ์เพราะเราก็เคยลองมาแล้วว่าพอเราดีท็อกไปอ่ะก่อนอ่ะประมาณ1เดือนอ่ะ อาหารเสริมตัวที่เราแบบเสริม ในเรื่องของการลดน้ำหนักอ่ะมันได้ผลดีแล้วมันได้ผลไวมาก บางคนบอกว่า ทานอาหารเสริมไปแล้วหรืออย่างเช่นกลุ่มประเภทพวกลดน้ำหนักต่างๆเงี้ยทำไมไม่ได้ผลอย่างนู้นอย่างนี้ ลองเช็คดูว่าเคยดีท็อก ออกก่อนหรือเปล่ามันต้องเอาสิ่งสกปรกอะออกมาให้หมด ไอสิ่งตกค้างในลำไส้มันต้องเอาออกมาให้หมดวิธีที่ เป็นธรรมชาติที่สุดคือการดื่มเนี่ยดื่มแล้วดื่มจากนี้ลงนี้แล้วเขาก็ไปทำปฏิกิริยากันไป มีเอนไซม์อะไรต่างๆตามผลิตภัณฑ์ เขาก็ไปแบบรืบแล้วก็ไหลไปตอนเช้าตื่นมาแบบ6 โมงก็เข้าห้องน้ำเลยแล้วโดยที่ไม่ต้องแบบ พยายามที่จะต้องแบบไปคาดคั้นมันออกมานึกออกมา ซึ่งมันก็ทำให้เราแบบโอ้ผ่อนคลายในการที่แบบขับถ่ายออกไปถูกไหม ฮัลโหลสวัสดีคุณส้มรุโนชานะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีคุณปานนุชนะคะยังอยู่กันไหมเนี่ย วันนี้เจ๊ก็มาขายของนะคะเรื่องขี้ๆนะคะ วันนี้ test สินค้า test อีกแล้วนะคะเรื่อง test สินค้าเรื่องรีวิวสินค้ายกไว้ใจเจ้นะคะวันนี้ก็เป็นเรื่องขี้ๆนะคะ <laughs> อันเนี้ย10 ซองนะคะ10 ซองจำหน่ายอยู่ที่490 บาทเท่านั้นนะคะ เอาจริงแนะนำควรทาน1 เดือน คือแบบถ้าคนแบบรักษาสุขภาพเนี่ยเดือนเว้นเดือนดีท็อกทีอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ คือคุณจะได้สารอาหารที่แบบต่อให้ไม่กินอาหารเสริมแต่อาหารสารอาหารที่เรากินที่แบบโอ้โหเลิศเลิศเลอ perfect แบบอาหารที่แบบว่าเหลาหรูๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกัน คือเราจะไม่ได้สารอาหารที่แบบว่า ครบอะเพราะไอสิ่งที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้อะมันเกาะติดมันเป็นผังผืดนึกออกมา แต่เนี่ยเราดึงออกมาก่อนเราทำความสะอาดเหมือนล้างท่อล้างท่อล้างท่อแล้วพอสะอาดมันก็จะ bling bling ไง bling bling นึกออกมา อารมณ์แบบ bling ด้วยความที่เราใช้ฉาก green screen นะคะในการ มันก็เลยเป็นภาพได้อย่างนี้นะ <laughs> ฮัลโหลนะคะอันนี้ก็คุณส้มรุโนชานะคะเป็น อะไรอะเป็นที่ปรึกษาทางการตลาดของดิฉันเองนะคะ วันนี้เป็นไงฉากสวยไหมมาใหม่นะคะ ขายแบบระดับจักรวาลนะคะขายด้วยจิตวิญญาณขายด้วยแบบ ขายยังความสุข happy money นะคะทุกคน นี่ ท่านใดสนใจนะ inbox มาได้เลยนะคะอยากจะแบบว่าเฮ้ยลองดูว่ามันแบบบางคนแบบมีกลิ่นตัวนิดๆหรือแบบเฮ้ยทำไมเป็นสิวบ่อยไม่หายสักทีบางทีก็ ต้องลองเช็คดูอะแบบ น้องมันค้างอยู่บางทีเผลอๆได้ช่วยในเรื่องของการแบบลดน้ำหนักมาสักแบบ 2-3 โล นะคะในเรื่องของน้ำหนักในเรื่องของแบบการเบาตัวการเบาสบายท้องนะคะ พุงก็จะยุบไปสักนิดนึงแหละ แล้วเราก็ค่อยไปทานอาหารเสริมอื่นๆต่อเนื่องนะคะใครที่แบบว่าสายอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่าในเรื่องทั้งดูแลผิวพรรณในเรื่องของลดน้ำหนักมัน cover หมด นะคะ โอเค ไปแล้ววันนี้ก็ เรียบร้อยกับการดื่มไป1แก้วแล้วก็จะมาดูว่าแบบ ผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะแต่คิดว่าในเรื่องของแบบเชฟหรืออะไรเนี่ยมันก็จะฟีบลงนิดนึงแน่นอนนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพที่ขับถ่ายทุกวันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าการแบบขับถ่ายเป็นอย่างไรนะ <laughs> โอเคไปแล้วเพื่อนๆทุกคนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย